สวัสดีครับก่อน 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 สวัสดีครับ <laughs> หมูยออยากกลับบ้านแล้ว ครับ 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 หมูยอ ยอ หมูยอ เดี๋ยวแม่เอาแม่นวลก่อนนะ เอาแม่นวลกลับบ้านนะ ไปแล้ว อย่ากัดกันสิ อย่า เนี่ย กัดกันจริงๆ เลยแบบ โอ้โห